คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จนะครับของประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาก็ให้ความสำคัญกับการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งหากเราจะดูว่าประเทศไหนนะครับให้ความสำคัญกับการคิดค้นนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องดูที่งบประมาณ R&D หรือว่าการวิจัยแล้วก็การพัฒนานะครับ ซึ่งนิวซีแลนด์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่เพิ่มงบประมาณตรงนี้มาโดยตลอด โดยในปีที่ผ่านมานะครับนิวซีแลนด์ทุ่มงบประมาณตรงนี้ หากคิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า 100,000 ล้านบาท สำนักงานสถิติแห่งชาตินิวซีแลนด์เปิดเผยตัวเลขงบประมาณการวิจัยและการพัฒนาทั้งหมดของนิวซีแลนด์ในปี 2022 ซึ่งสูงกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์นิวซีแลนด์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 105,000 ล้านบาท หากเทียบกับปี 2020 ก็เพิ่มขึ้นถึง 11% และหากเทียบกับปี 2016 ก็เพิ่มขึ้นถึง 67% โดยงบประมาณส่วนนี้ก็ถูกนำไปใช้ครอบคลุมการวิจัยและการพัฒนาในหลายภาคส่วน ทั้งภาคธุรกิจ ภาครัฐ แล้วก็ภาคการศึกษา ริกกี้โฮ ผู้จัดการกระบวนการทางธุรกิจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินิวซีแลนด์เขาบอกว่า การเติบโตของงบประมาณการวิจัยและการพัฒนา ได้รับการขับเคลื่อนโดยภาคธุรกิจ ซึ่งหากเทียบงบประมาณระหว่างปี 2016 ถึงปี 2022 งบประมาณตรงนี้เพิ่มขึ้นถึงเกือบ 2 เท่า โดยงบประมาณการวิจัยและการพัฒนาในภาคธุรกิจเมื่อปีที่แล้ว เพิ่มขึ้นถึง 1,500 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 31,300 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปี 2016
ค่ะซึ่งประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงนะคะก็ให้ความสำคัญกับการเพิ่มงบประมาณ R&D อยู่นะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3-5% นะคะของ GDP ซึ่งในส่วนของประเทศไทยงบประมาณ R&D ก็อยู่ที่ประมาณ 1.3% เท่านั้น คือถ้าหากว่าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าค่อนข้างน้อยนะคะ โดยจริงๆเราก็มีเป้าหมายที่จะเพิ่มงบประมาณตรงนี้ให้ถึง 2% ในอนาคตนะคะ ซึ่งเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ ได้รับการ concern หรือว่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็วิจัยกันมานานแล้ว แล้วก็มีความกังวลกันมานานแล้วว่าประเทศไทยเราควรที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ R&D หรือว่าการวิจัยแล้วก็พัฒนามากกว่านี้นะคะ